สบายดีสบายดีหมดทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AKHA ZAMI ถ้าผู้ใดที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ได้ทุกคน เพื่อบ่พลาดวิดีโอใหม่ๆจากช่องสาวคูเนาะเป็นช่องอา AKHA ZAMI เนาะ <laughs> มื้อนี้ก็คือเฮามาแกะกล่องอีกแล้วทุกคนเป็นอ่าของที่ เอฟ ซี ฝั่งไทยส่งมาให้เนาะอ่ายามใดก็ เอฟ ซี ฝั่งไทยส่งมาให้ตลอดแล้วก็ส่งเครื่องมาให้ตื่นเต้นตลอดนะทุกคน แล้วของอ่าในเทื่อนี้ก็คือ เขาเจ้าว่าส่งมาให้โรงเรียนเนาะทุกคนเป็นอยากให้เด็กน้อยได้ลิ้นได้อิหยังประมาณนี้แหละเป็นส่วนหลายก็จะเป็นเครื่องของเด็กน้อย เครื่องลิ้นของเด็กน้อยแหละทุกคนแต่ยังบ่ฮู้เทื่อยังบ่ได้แกะกล่องเทื่อเนาะเดี๋ยวเรามาแกะกล่องนำเบิ่งนำกันว่ามันมีอิหยังแด่แล้วก็อ่าสิ่งที่ขาดบ่ได้ก็คืออ่า เอฟ ซี ผู้นี้เนาะเราได้ส่งเงินมาให้อ่าตากล้องแด่ ห้าพันห้าร้อย บาท <laughs> ห้าร้อย บาทเนาะอ่าส่งมาให้ตากล้อง แล้วก็ตอนนี้ก็คือกดออกให้ตากล้องเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ส่งมาให้อันครูเวียงทาที่อ่าสาวผู้เคยไปลิ้นอยู่บ้านหั้นนะเคยไปบริจาคเครื่องเนาะอ่าเขาเจ้าก็ส่งมาให้ครูเวียงทานะครูนั่นสี่ร้อยบาทเนาะทุกคนยังบ่ได้โอนให้ครูเวียงทาเทื่อแล้วก็ยังบ่ได้บอกเพิ่นว่าอันโอนเงินมาเนาะทุกคน แล้วก็หลังจากที่ถ่ายคลิปแล้ว เดี๋ยวสาวครูก็สิโทรบอกเพิ่นเนาะแล้วก็สิโอนไปให้ มีสี่ร้อยบาทเนาะทุกคน แล้วก็อันเครื่องจำพวกนี้ก็สิแบ่งให้อันครูเวียงทาแด่จำนวนหนึ่งเนาะเดี๋ยวเราสิเบิ่งว่ามันเหมาะสมกันแบ่งบ่แล้วเราอ่าเบิ่งก่อนแล้วก็ค่อยแบ่งให้เนาะอ่าก่อนอื่นเลยต้องขอบใจผู้ใหญ่ใจดีเนาะที่สนับสนุนมาตลอดเนาะบ่ว่าจะเป็นเครื่องนุ่งบ่ว่าจะเป็นเครื่องกีฬาอ่าเครื่องเล่นกีฬาต่างๆนานาเนาะอาจจะแม่นเครื่องเล่นกีฬาเนี่ยเพิ่นบอกมานะแล้วก็เอ่อต้องขอบใจหลายๆเนาะอ่าแบบว่าบ่รู้สิขอบใจแนวใดแล้วเพราะว่าเพิ่นหั้นใจดีอีหลีเนาะทุกคนใจดีใจดีเนาะยามใดก็ส่งมาตลอดหั้นนะเป็นความอ่าเลาว่าเอ็นดูหลายๆคนที่แบบอยากให้มีเครื่องเล่นเครื่องอิหยังต่างๆอยากให้มีเครื่องใช้อิหยังประมาณนี้แหละก็เลยว่าส่งมาให้เนาะ <coughs> โอเคมาแกะกล่องกันทุกคนตอนนี้นะมีหนึ่งสองสามสี่สี่กล่องเนาะทุกคนมาเบิ่งกันว่ามีหยังแด่มื้อนี้คือสาวครูถ่ายคลิปอยู่เรือนสาวครูเองเลย เพราะว่าเครื่องนี้หนักหนักก็มีก็เลยบ่สั่งเอาไป <laughs> อืมโอ้ตื่นเต้นทุกคนบ่รู้ว่าแม่นอิหยัง อืม ว้าวทุกคน เป็นกระต้อให้เด็กน้อยลิ้น นี่ นี่นะทุกคน โอ้ยเด็กน้อยมีเครื่องลิ้นแล้ว แต่ละปีเขาก็แบบอ่าทางขันเทิงเขาก็แบบมีงบให้ซื้อนะ แต่ว่าปีนี้คือบ่มีเนาะทุกคนบ่มีงบ เพราะว่าช่วงอ่าสถานการณ์โควิดแบบนี้แดบางหลายๆเดือนเนาะที่บ่เข้าโรงเรียนแล้วก็เขาเจ้าก็บ่เอามาให้นะ ปกติก็มีอยู่แต่ตอนนี้คือได้แล้วทุกคนกระต่อนี่ <laughs> สองหน่วยทุกคน ได้สองหน่วย นี่ นี่ทุกคนได้สองหน่วย ได้แล้วสิให้เด็กน้อยลิ้นเนาะนี่เนาะสิให้นักเรียนของสาวครูได้ลิ้นกันเนาะทุกคน โอ้ย มาเบิ่งกันวันนี้นะนี่เป็นหยังเงาๆไว้เบาๆเบาๆแล้วก็เงาๆไว้แม่นอีหยังเนาะว้ายดอกปีกไก่ดูดูดู <laughs> ตากล้องอยากตีบ่อยากตีดอกบ่นี่ทุกคน อันนี้คือของมากเลย นี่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 เราได้ตีแล้ว โอ้โหสุดยอดเลยทุกคน แล้วก็มันจะมี อันนี้นะจะแม่นดอกมันเนาะ โอ้โหทุกคน นี่ได้เล่นแล้ว ดอกปีกไก่นี่ อ่าคันเธอเขาก็บ่ค่อยซื้อเนาะแบบนี้นะมีแต่ อ่าเขาเจ้าเอามาก็มีแต่มักบานแล้วก็กระต่อกระต่อเคยเอามาเทื่อนึงแล้วก็มักบานก็เอามาแล้วแล้วแบบว่าอันนี้นี่บ่เคยเนาะทุกคนตอนเรียนตอนอ่าสาวครูเรียนมัธยมเนาะเคยลิ้นคือกันอันนี้นะแล้วก็ตอนไปเรียนครูก็เคยลิ้นคือกัน เดี๋ยวเราแกะเบิ่งมันแนวใดหั้นนะโอ้ทุกคนเบิ่งแหมนี่โอ้ได้ลิ้นแล้ว <laughs> อันนี้ดูแกะจะได้อันนี้ โอ้โห มีดอกมาพร้อมทุกคน นี่ เต็มเลยบ่รู้ว่ามีจักดอก มีหลายอยู่ โอ้โห เดี๋ยวเราอ่าสิไปลองเบิ่งเนาะตากล้องเนาะ ตึ้ง ตึ้ง <laughs> เอาไปลิ้นอยู่โรงเรียนเนาะทุกคน ให้เด็กน้อยลิ้น ให้เด็กน้อยฝึกลิ้นเนาะ มื้อหน้าอ่า บางเทื่อบางคนก็อาจจะเป็นทีมชาติ <laughs> ได้ก็บ่รู้เนาะ ให้เขาได้ลองฝึกเบิ่ง เพราะว่าอยู่โรงเรียนนี่บ่เคยลิ้นอันนี้ อ่า เด็กน้อยก็บ่เคยเห็นคือกันนี่นะบ่เคยเห็น มีแต่สาวครูเคย เคย เคยเห็นอยู่สาวครูนะ เพราะว่าตอนเรียนก็แบบ เวลาไปเรียนครูอิหยังนะเคยเคยลิ้น นี่มีสองอันทุกคน เอาให้เด็กน้อยลิ้นก่อน ปะไว้อืม แล้วก็มาเบิ่งตัวนี้ แท่งๆทุกคนอันนี้เป็นหยังตื่นเต้น <laughs> บ่รู้ว่าเป็นหยัง อืม นี่ทุกคน นี่ แท่งทุกคน นี่มากหวาน มากหวานทุกคนมองมาหนึ่งมีหลายหน่วยอยู่เด้สอง สามสี่เขาว่าห้าหน่วยแต่ว่าสงสัยน้องไซแกะออกเลยอันนี้นะเพราะว่าน้องไซหันมักเตะบานแห้งนะทุกคน น้องไซเอาไปแล้วหน่วยหนึ่งอันนี้คือซีเอาไปให้เด็กน้อยอยู่โรงเรียนเนาะเขาเจ้าเรียนแล้วก็สิแบ่งให้ครูเวียงทาแดเพราะว่ามันมีหลายหน่วยเนาะมีฮอดสี่หน่วยนะทุกคน จะไปแบ่งให้ครูเวียงทาแดสองหน่วยให้เขาเจ้าได้ลิ้นนำเนาะคือสาวครูสิบ่ไปอีกแล้วอยู่บ้านหั้นนะเพราะว่า <laughs> มันไกลเติบแล้วก็ทางก็อันตรายแฮงเนาะแล้วก็คนเดียวแดก็ไปบ่ได้แล้วก็อ่ะพออันเวลาสอนหนังสือแล้วอีหยังประมาณนี้น่ะก็เลยว่าบ่สะดวกไปเนาะก็เลยอ่าสิโทรบอกครูเวียงทาเพิ่นมารับเอาเลยถ้าว่าสะดวกถ่ายคลิปก็สิถ่ายตอนเวลามารับเนาะถ้าว่าบ่สะดวกก็อ่าให้เพิ่นเอาไปเลยแล้วก็สิถ่ายรูปส่งให้ผู้ที่บริจาคมานี่เนาะ นี่ทุกคน อันนี้จะแบ่งให้ครูเวียงทาพร้อม อืม โอเค อันนี้คือแม่นหยังมาเบิ่งกัน แท่งๆๆทุกคน
มีอะไรนะ
อะไรนะ <laughs> ส่งมาให้ตื่นเต้นตลอด อือหือ โอ้โห
อะไรอะ
มันแม่นหยัง โอ้ทุกคนเป็น อันนั้นนะ เขาเอิ้นอิหยังเกาะแสงไฟฟ้า โอ๊ยบ่แม่น <laughs> นี่อันนี้ทุกคน แต่ว่าไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์หั้นน่ะ รับไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์หั้นน่ะทุกคนลองสิแกะเบิ่ง เขาเอิ้นโซลาร์เซลล์หวาหรือว่าจั่งใด บ่แม่น หรือว่าแนวใดลืม ลืมเขาเอิ้นแนวใดก็บ่รู้แหละ แต่ว่าเขาเอิ้นอ่าไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์แสงตะเว็นเนาะ แบบว่าเขตที่ น่าจะแม่นอ่าเห็น เพิ่นบอกว่าอย่าให้บริอ่าอยาก บริจาคให้ผู้ที่แบบ บ่มีไฟฟ้าฮอดอิหยังประมาณนี้น่ะทุกคนเขตห่างไกลซอกหลีกอิหยังนี่แหละ แต่ว่าสาวครูเอาไป เอาไปบ่ได้อันนี้นะมีแต่ว่าไทบ้านที่สาวครูเคยไปลิ้นอยู่เมืองรองหั้นน่ะถ้าว่าเขามาแล้วสิเอาให้เขาแล้วก็ ให้เขาไปใช้เนาะเพราะว่าอยู่เขตนั้นคือบ่มีไฟฟ้าบ่มีสัญญาณเด้อทุกคน เขาก็เลยใช้อันนี้แหละ บางคนก็บ่มีเนาะก็เลยว่าสิอ่าเอาให้เขาเลยนี่นะ โอ้โฮ อืม หือ เขาใช้กัน กันแบบบ่ให้มันแตกนะ กันดีสุด นี่ทุกคน ว้าว นี่ ไฟ อันนี้คือรับไฟฟ้าจากอ่ารับแสงแดด จากแสงอาทิตย์อิหยังแล้วก็กลายเป็นไฟฟ้าที่เราใช้คือทุกมื้อนี้ได้หั้นนะ นี่ทุกคนเป็นประมาณนี้ เป็นแผ่นใหญ่เลย แบบนี้ บ่รู้ว่าสาวครูก็บ่เคยใช้คือกัน แต่ว่าเขาเจ้าอยู่เขตชนบทที่สาวครูเคยไปลิ้นหั้นน่ะ คลิปก่อนเนาะถ้าไผบ่เคยเบิ่งก็ย้อนกลับไปเบิ่งได้เนาะคลิปนั้นมันจะมีแบบนี้เขาเจ้าใช้อันนี้แหละทุกคน นี่ มีอันนี้ประกอบมาพร้อมประกอบหมดเลย นี่ โอ้ ดีสุดๆเลยโอ้ย อันนี้น่าจะแม่นหม้อไฟ นี่ทุกคนหนักๆไว้อันนี้นะ บ่รู้วิธีใช้แต่ว่าสิเอาให้ผู้ที่แบบเขาเจ้าก็มาบ้านเราตลอดหั้นนะ แล้วก็สิมื้อใดที่เขาเจ้ามาแล้วก็สิเอาให้เขาไปใช้เนาะ คนบ้านอ่าห้วยทูห้วยทูเก่าเนาะทุกคน อันสาวครูเคยไปถ่ายคลิปนั่นแหละ เอาไปให้เขาเนาะ เพราะว่าอยู่บ้านอยู่บ้านนั่นเนาะ อยู่บ้านห้วยทูเก่าหั้นบ่มีไฟฟ้าทุกคน ไฟฟ้าบ่ฮอด เขาก็เลยใช้อันนี้แหละ โอเค ตอนนี้ก็คือแกะให้ทุกคนได้รู้หมดแล้วนี่ เนาะตอนนี้คือ ใช้ไว้ก่อน <laughs> ใช้ไว้ก่อนมื้อหน้าเขามาแล้วก็เอาให้เขาเนาะ ทุกคนตอนนี้ก็คือแกะกล่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ อันนี้จะเป็นเครื่องที่ส่วนรวมอยู่ในโรงเรียนของสาวครูเนาะ อ่า เวลาพักผ่อนหรือว่าเวลาว่างสาวครูก็จะเอาให้อ่านักเรียนลิ้นแล้วก็หลังจากลิ้นแล้วก็สาวครูจะรักษาไว้อยู่ในห้องการ เอาไว้อยู่ในโรงเรียนเลยเนาะก็เป็นของโรงเรียนเลยเนาะจากพวกนี้เนาะ แล้วก็สิไปแบ่งให้ครูเวียงท่าแดเนาะจำนวนหนึ่งเนาะ แล้วก็หน่วยที่น้องไส้แกะออกไปเมื่อกี้หั้นน่ะน้องไส้ลองไปเตะเบิ่งเนาะทุกคน <laughs> นี่ อันนี้ลูกนี่คือเราขอว่านะเป็นคนที่มักเตะบอลหรือว่าหรือว่า <laughs> มักเตะบานตลอดหั้นนะแบบว่าเวลาอ่าไปสวนไปอิหยังเมื่อยส่ำใดก็ไปเตะตลอดทุกมื้อทุกมื้อก็เลยว่าเอาให้เราซะ <laughs> เนาะเห็นใจ เพราะว่าไปนำอ่าไปเตะนำไทบ้านหลายๆคนก็เลยว่าเอาให้เขาเลยเนาะหน่วยนี้เนาะนี่น้องไส้ขอบใจด้วย
ขอบใจสำหรับมาบ้านในนี้เนาะ
<laughs> โอเค ต้องขอบใจหลายๆ ผู้ใหญ่ใจดีเนาะที่ส่งมาให้เนาะอ่าอ่านักเรียนก็ได้เล่นแล้วก็ไทยชาวบ้านอยู่ในบ้านสาวครูก็ได้เล่นหมดทุกคนแหละเนาะอันนี้จากพวกนี้เนาะสาวครูก็จะรักษาไว้เป็นอย่างดีเนาะต่อไปก็ขอให้อันผู้ที่บริจาคมานี่เนาะผู้ที่อ่ามาช่วยเหลือในครั้งนี้เนาะขอให้มีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ร่ำรวยร่ำรวยมีเงินมีทองไหลมาตลอดปีเนาะอ่าขอให้ปีใหม่นี้ก็ขอให้พบแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเด้อสาธุแล้วก็ผู้ขอบใจนำผู้ที่อ่าเบิ่งในคลิปของสาวครูเนาะเป็น เอฟ ซี ของสาวครูที่เบิ่งให้กำลังใจด้วยการคอมเมนต์กดแชร์กดติดตามให้สาวครูมาตลอดเนาะขอบใจหมดทุกคนเลยเนาะถ้าบ่มีอ่าอ่า เอฟ ซี ทุกคนก็คือสิบ่มีเครื่องในมื้อนี้เนาะขอบใจหลายๆเด้อ <laughs> ก็ขอบใจหลายๆเนาะบ่รู้ว่าสิเว้าคำใดที่แทนอ่าเว้าแบบหลายกว่าขอบใจหั้นนะบ่รู้สิเว้าแล้วเนาะต้องบอกว่าขอบใจหลายๆขอบใจจากใจเนาะอ่าอยากเห็นรอยยิ้มของเด็กน้อยอ่าก็เลยว่าแบบเขาเจ้าก็สนับสนุนมาอันนี้เนาะก็คลิปหน้าก็จะถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่งกันเนาะว่าสาวครูจะให้ให้เด็กน้อยเล่นในเวลาว่างในเวลาพักผ่อนอิหยังประมาณนี้เนาะโอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็สิลาไปก่อนแล้วทุกคนสบายดีบ๊ายบาย